ดีเลย แน่นๆแบบนี้ตลอดทางก็โอเคนะ พอไหว
โอ้แยกทั้งหมดเลย เอ๊ะ พอแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นหรอก บอกเขาได้ดีไหมถ้าที่เท้าเขาเข่าเขาเข่า ค่าแค่ข้างบนเพิ่มเงินเนี่ยก็คงพอเพิ่มอีกแค่10 บาท
เฮ้ย
ไอ้ด่างใส่ไว้ก่อนเลย
วิธีเด็กเด็กจะติดก็ติดก็ผม เพราะว่าขึ้นลงขึ้นลง แต่ก็ป้องกันตัวครับผมนั่นตลอด เวลาเราลงไปแล้วก็ปิดแมสปิดอะไร
มาตรงนี้ลูก กลางๆ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาตัวหน่อยครับ แยกโสตประสาทหน่อย ที่นี่จะดีอยู่อย่างนึงคือว่าเด็กป.1 เขาจะได้เรียนของป.2 เด็กป.2 ก็จะได้ทบทวนความละเอียดของป.1 คือเขาจะต้องฟังไปด้วยกันแต่
มีคุณครูกี่คน
ที่นี่มี3คนมีข้าราชการ1คน ผมเป็นหัวหน้าเขาอยู่สาขา มีข้าราชการคือผมคนหนึ่งแล้วก็ครูที่เขารับของไว้ก็คือครูที่เรียน หาอะไรขายแล้วเราจ้างน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ช่วยสอนน้องๆมีทั้งหมด3ท่าน สอนคนละ2ชั้น อย่างน้องผู้หญิงก็สอนอนุบาล2อนุบาล3ผมก็ป.1 ป.2 กับป.5 มีป.5 1คนไม่ได้ลงผมก็ต้องสอนควบ3ชั้น แล้วก็ ครูพี่เลี้ยงก็สอนป.3 ป.4
แล้วถึงป.6 นี่เขาไปเรียนที่ไหน
ป.5 ป.6 ลงไปเรียนที่โรงเรียนแม่ ที่โรงเรียนบ้านกล้วย ก็เขาไปเรียนที่นู่นอย่างเมื่อเช้านี้ครูเขาก็แบ่งครูที่เขาอยู่ข้างบนเนี่ยเขาจะรับไป
สอนเฉพาะเด็ก เล็ก
ภาคเสียง
กี่คนครับนักเรียนที่
ที่นี่มี35 คน
35
35
เด็กพวกนี้คือเด็กที่อยู่ตาม
ในหมู่บ้านทั้งหมด
ชุมชนพวกนี้
ในหมู่บ้าน เราดูแล 2โรงเรียนก็คือโรงเรียนแม่โรงเรียนบ้านกล้วยกับที่นี่ที่เอ็น
เขียน
ภาษีที่ตัดกันทำใช้ไว้ในบ้าน เดี๋ยวมีใช้
โอ้ท่านนี่นอกเหนือจากให้ความรู้กับเด็กๆแล้วก็ยังช่วยเหลือชุมชนด้วย
ต้องบริการ และน้ำมันส่วนหนึ่งนอกจากที่เราใช้ในการตัดแล้วเวลา มีกิจกรรมทางด้าน เวลาครูเขาพาเด็กลงไปทำกิจกรรมอะไร เราก็ถ้าเรามีสต็อกไว้เราก็จะ ต้องให้ครูตี 5
อืม
ไปเพื่อที่จะบรรเทาลดภาระ
ส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนน้ำมันเบนซินเราจะไว้สำหรับตัดหญ้า ต้องตัดหญ้าตัดอะไรอย่างกลางวันเราสอนหนังสือตอนเย็นเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าตัด
<laughs> ทำทุกอย่างใช่ไหม
ผมก็ทำทุกอย่างนะที่นี่ไม่มีพันโลง
อืม
ผมก็ตอนเย็นก็เปลี่ยนเดี๋ยวเย็นนี้ก็ตัดแถบตรงที่สนามเด็กเล่น
ทำเองหมด เป็นครูใหญ่ครูน้อยพันโรงเสร็จ
ทุกอย่าง อะไรเสียต้องซ่อมเองหมด
อ้าว
ต้องรื้อ
อืม ทำเอง
ว่าอันไหนที่มันนอกเหนืออย่างเช่นพวกเคาะอะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำไม่ค่อยไม่ได้เราก็บอกผอ.แล้วก็ผอ.ก็จะให้นักการเทศบาลมาช่วยเคาะช่วยอะไรแต่อันไหนที่เราทำได้คือเราจะทำ และอีกอันหนึ่งก็คือ นอกจากน้ำมันแล้วก็คือแก๊สหุงต้มเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นี่ต้องสต็อกไว้
อืม อืม
อย่างถังที่ถังเดียวมันไม่ได้ ได้ไปดูห้องครัวหรือยังครับ
ยัง
อย่าไปดู
ครับ
ถ้าไม่มี รถ ก็เป็นรถของตัวเอง น้ำมันที่เติมรถตัวเอง ก็เป็นของตัวเอง ไม่มีงบประมาณของราชการไม่มีอะไรทั้งนั้น
อันนี้
ถ้าเสียซ่อมเอง ปีที่แล้วผมเปลี่ยนยางอันนี้ผมไปยืมรถเมื่อก่อนนี้รถผมเป็นขับเคลื่อน2 ล้อ
อืม
แล้วผมก็เอาไปแลกกับพ่อตาพ่อตาก็เป็นโปร
โฟวิว
เอาเขามาพังหมดแล้วนะ <laughs> ปีที่แล้วผมเปลี่ยนยางไป3 เส้นนะ
อืม
เปลี่ยนยาง3 เส้นล้อหน้า2 เส้นแล้วก็ล้อหลังแถบโน้นเส้นหนึ่ง
ขึ้นลงขึ้นลง
เมื่อก่อนนี้ทางไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม
มันเขายังไม่ได้อัดกันยังไม่ได้อัดแล้วหินนะครับ
หินลอย
หินถ้ามันแทงหน้ามันแทงเราก็ยังปาดได้ แต่ทีนี้มัน
แก้ม
ปาดแก้มนะ
แก้ม
พอปาดแก้มปั๊บเราก็ต้อง
รอศิลปากรเข้ามา
ยังเปลี่ยน
อืมใช่
สร้างไว้
แล้วก็ช่วงล่างปีนึงต้องซ่อม2 ครั้ง
อืม
ปีละเกือบ20,000เงินเดือนผมไม่ได้ใช้เลยนะ
ต้องเสีย
ที่นี่อยู่สบายมากเงินเดือนไม่ได้ใช้เลยสักบาทหนึ่ง
เสียสละมากๆเลยนะ
ถามว่าเงินเดือนไปไหน
ใช่
เงินเดือนอยู่กับรถ
เงินอยู่กับรถ
กับเด็ก
เงินเดือนอยู่กับน้ำมันเงินเดือนอยู่กับการซ่อมรถ บางทีบางเดือนนี่ต้องยื
อืม
มแฟน
อืม
มาเอามาเติมน้ำมันบ้างเอามาซ่อมรถ บางทีก็ไปแคะกระปุกลูกสาวลูกสาวบอกว่าเอาพ่อแคะกระปุกอีกแล้ว เอามาเติมน้ำมัน
เสียสละมาก
คือ เรา พูดว่า ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือต้องอาศัย หน้าด้าน
อืม
ปากดีหน่อย
ครับ
คือเราถ้าใครที่มาสิ่งแรกที่ขอคือน้ำมันกับแก๊ส แล้วก็พวก เครื่องปรุงต่างๆที่นี่เราคือต้องตุนจริงพอเข้าหน้าฝนแล้วก็หน้า พอเข้าหน้าหนาวเนี้ย อากาศมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยอากาศจะปิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
โซลาร์เซลล์มันก็ทำไม่ได้
ไม่ได้ บางทีมัน มีอยู่5 ขีดใช่ไหม
อืม
พอหน้าฝนปั๊บมันก็จะเหลือแค่2 ขีด 3 ขีดหมดแล้วหมดเลย เราไม่สามารถที่จะตุนเหมือนข้างล่างระบบไฟฟ้า
ครับ
ได้ที่นี่ก็คืออาศัยแสงอาทิตย์อย่างเดียวถ้ามีแสงหน่อยก็ดีใจแล้วอย่างตอนนี้ถ้าแสงแบบนี้ปั๊มน้ำไม่ได้เลย
ไม่พอ
ไม่พอเราต้องใช้เครื่องปั่นอย่างเดียว
อืม
เครื่องไว้ กำลังเพาะเม็ดเพาะอะไร
โอ้โหโชว์ก็ได้เลย
ครับแต่ว่าปลูกโชว์ด้วยอะไรแต่ต้น
ได้ไหมล่ะ
ได้นะว่าเราเดินทางขึ้นเมืองลำบากนะไม่งั้นเรา ได้มาเยี่ยมบ่อยเลย
อยากให้มาตอน หน้าหนาว หน้าหนาวที่นี่จะ บรรยากาศดีมากตอนนี้ก็20 กว่า
มาไม่ชอบให้เรา
ประมาณ 20 27
จะมาไหมล่ะ
ที่หน้าหนาวทางครับ 18 องศา
28 มาได้ครับ หน้าหนาวทางคงขึ้นได้ ได้ครับแต่ว่าหน้าหนาวมันจะเป็นฝุ่น
อ๋อ
ครึ่งล้อครับ
อืม
เปลี่ยนจากที่โคลนเป็นครึ่งล้อเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ดิ้นมา
อืม
ขนาดโคลน ดินจะ ชนเขา ต้องวิ่งเฉียดเขาอย่างเดียวเมื่อเช้านี้มันลื่นครับ
มันสไลด์ออก
สไลด์จะต้องวิ่ง
อุ้ยน้ำต้องไปตุน
แหม ไม่ทิ้งวิญญาณจอกอเลยนะ
ผมเจอเครื่องดับเพลิงที่มันเสื่อม สภาพเนี่ยสองถังคือเครื่องนี้กับเครื่อง
ครับเพราะว่ามันสูงข้างบนนั้นสูงจากน้ำทะเล1,100 กว่าเมตร จะมีสูงที่นี่800 เมตรครับ สูงที่เดินขึ้นไปก็ประมาณ800 เมตร แต่จากที่จอดรถไปจนถึงตีนเขานะ200 เมตรเท่ากับว่าเดิน1 กิโล เดินขึ้นไป1 กิโลข้างบนนี่ถ้าจะโทรศัพท์มีอยู่2 จุดคือขึ้นไปข้างบน กับ จุดชมวิวที่เราขึ้นมาจุดแรก
อืมอ๋อที่เราจอดรถ
จะ ใช่ครับจะมี สัญญาณโทรศัพท์เมื่อก่อนนี้ผมทุกวันพุธจะต้องไปโทรที่นั่น โทรลงไปโทรไปหาครอบครัวหนึ่งอาทิตย์โทรได้1 วันคือวันพุธกับโทรไปหาผอ.เมื่อก่อนนี้บางทีอย่างแม้แต่ตอนนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าผอ.โทรมาเนี่ยถ้าไอ้มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่บางที ตัดสายทิ้งเลยผมฟังไม่รู้เรื่องก็ใช้พิมพ์เอา
แล้วที่นี่ถ้าฉุกเฉินเนี่ยเรื่องของการเจ็บป่วยที่เด็กๆมีต้องลงข้างล่าง
อย่างเงี้ย ต้องลงไป อนามัย15 กิโล ที่นี่ห่างจากโรงพยาบาลด่านช้าง80ตีว่า90 กิโล
เอาเรื่อง
แต่ถ้าไปบ้านไร่ก็ประมาณ40 โล ที่บ้านไร่อุทัยนะครับบ้านไร่อุทัยที่นี่จะเป็นเขตของห้วยขาแข้ง แถบนี้จะเป็นศรีสวัสดิ์ กาญจนบุรีพอเดินข้ามเขาไปก็เป็นเขื่อนศรีนครินทร์ เจอศรีสวัสดิ์นะครับที่จุดชมวิวพอถ้ากลับไปนะครับ
พยาบาลเบื้องต้นยา
อยากได้ยาน้ำเด็กนะครับ
เออ
ใช่ยาธาตุยาแก้อักเสบอะไรพวกนี้ครับยาแก้ปวดท้องปวดหัวแต่ตอนนี้จะกินยาเม็ดยังไม่ได้ บางทีเราต้องมาบดกินเอง ถ้าเป็นไปได้แล้วก็เป็นผ้าพันแผลผ้าก๊อซผ้าอะไรพวกนี้ครับ ก็เป็นพลาสเตอร์เป็นไอ้พวกปฐมพยาบาล เบื้องต้น แล้วก็ จะเป็นของที่เป็นพวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆ เป็นเครื่องปรุง
สวัสดีครับ
ปลากระป๋อง
ขอลาเลยครับ
ได้ครับผมครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากๆขอบคุณแทนเด็กๆด้วยครับขอให้
ครับผมครับ ไปแล้วนะเด็กๆ
ไปทานข้าว ใกล้ๆ ปทุมก็ออกมาในจังหวัดนี้แต่ที่นี่ ไปจังหวัดกับไปนครสวรรค์บ้านผมไปจังหวัดไกลกว่า ไปจังหวัดเดี๋ยว100เกือบ160 โลเกือบ150 โลแต่ไปบ้านผมแค่140 โล ประมาณถ้าไปก็คือ160 โลแต่ถ้าไปจังหวัดเนี่ยประมาณ160 โล ไปพวกเราโอเคครับเดี๋ยวฝนมาอีกครับ อันนี้ยังดีครับดอกยาง
มาก็ฝนกลับก็ฝน
ยังได้ช่วย รถพระไปครั้งหนึ่งอะ
ได้ คือลง
อันนั้นมาผิดทาง
อันนั้นหลงไปค่ะ
ไปแก่นประกูด
หลงไปไกลมาก
เอาเลยไปโน่นครับมาทางบ้านไร่
เลยไปนู่นเลย ใช่ค่ะ
ไปด้วยความมั่นใจ
ถ้ามียางอะไรก็ติดมาก็ได้นะครับ เอามาเผื่อ
อ๋อค่ะ ไปแล้วนะลูก
จะถ่ายยกขาไม่ขึ้นขาสั่นหมดแล้วเนี่ย คือต้นนี้สวยอ่ะต้นไม้อะ